ตรงนี้บ่าวเกลี้ยงนะครับ คุณสุรชัย สมเกลี้ยงนะครับ อยู่แค่ชุมพร ไปยืนอยู่ชายหาดพร้อมแล้วครับ จะรายงานบรรยากาศความคืบหน้าของการติดตามผู้สูญหายนะครับ กับเรือหลวงสุโขทัย เชิญครับ
เชิญค่ะ
ครับพี่บ่าวอู และก็น้องหญิงอ้อม และก็ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับ วันนี้แหลงข่าวชาวใต้ ช่วงนี้เรามาสัญจรอยู่ที่จังหวัดชุมพร เข้าสู่วันที่ 9 แล้วนะครับ พี่น้องชาวใต้ครับ ที่เกิดเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัย สละเรือใหญ่ในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จุดที่ผมอยู่ตรงนี้ก็เรียกว่าหาดสะพลี อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร เป็นรอยต่อแค่ๆ กับประจวบคีรีขันธ์นะครับ และก็อยู่ในรัศมีที่เจอในส่วนของวัตถุพยานต่างๆ และก็ร่างของผู้สูญหายบางส่วนที่นี่ เพราะฉะนั้นวันที่ 9 ภารกิจของจังหวัดชุมพรก็ยังคงมีการค้นหาผู้สูญหายกันต่อไปนะครับ ก็จะพาไปให้พี่น้องได้ชมภารกิจของจังหวัดชุมพร โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเนี่ย ท่านวีซ่า พูนศิริรัตน์นะครับ ก็ได้มีการบัญชาการสั่งการให้ท่านสมพร ปัจฉิมเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรได้นั่งหัวโต๊ะ เราไปแลกันที่ห้องแถลงข่าวนะครับ โดยที่ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดชุมพรนะครับ นายสมพร ปัจฉิมเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเนี่ย ท่านก็นั่งหัวโต๊ะแถลงความคืบหน้าในการค้นหาผู้สูญหาย และก็ปรับแนวทางในการค้นหาแบบวันต่อวันเลยครับ แต่ว่านี่ก็มีการปรับโดยจะเน้นย้ำในเรื่องของการเดินเท้าเข้าค้นหา ที่สำคัญนะครับ เมื่อแรแต่ซื่อเนี่ย ปรากฏว่าได้พบเมื่อช่วงพลบค่ำเนี่ย เห็นสัญญาณพลุส่องสว่าง ตามที่เราก็ทราบข่าวกันแล้วนะครับ ในพื้นที่ของเกาะไข่ ก็มีการจัดกำลังลงพื้นที่ เรียกว่าทางน้ำ ทางอากาศ และก็ทางบก เข้าไปในพื้นที่ แต่นั่นแหละครับ ในพื้นที่เหมือนที่เราเห็นในภาพนะครับว่ามันค่อนข้างจะยาก เนื่องจากมีโขดหิน แล้วก็มีหน้าผาที่สูงชัน ซึ่งพื้นที่เนี่ยในการปฏิบัตินั้นนะอยู่ทางด้านเหนือและก็ทางด้านตะวันออกนะครับ แล้วก็เป็นช่วงเวลากลางคืนด้วย ก็มีการปรับแผนในการลงพื้นที่นะครับ ภาพนี้นี่ลงไปกลางคืนก่อนนะ ด้วยเรือประมงนะครับ มีเจ้าหน้าที่กู้ภัย มีชุดต่างๆเนี่ยลงเข้าไปในพื้นที่ ก็ไปค้นหาบริเวณรอบเกาะนะครับ จนมาถึงช่วงเช้านะครับ ก็ต้องมีการปรับแผนกันอีกครั้งหนึ่งในการค้นหานะครับ โดยการปรับแผนเนี่ยมุ่งเน้นไปที่บริเวณอำเภอปะทิวและอำเภอเมือง โดยให้ความสำคัญกับการลาดตระเวนครับ นี่ก็ถ้าเราเห็นในภาพก็ปรับจากการที่ลงเรือไปรอบๆเกาะ แล้วก็เดินเท้ารอบเกาะ ก็มีปรับนะครับ ท่านรองก็เน้นเมื่อไรแต่ว่าเนี่ยเน้นในเรื่องการเดินริมหาดกันแล้ว เรียกว่าในพื้นที่เมื่อไรแต่ว่านี่ก็มีการปูพรมกันริมหาดของปะทิวนะครับ ไหลลงไปเลยนะครับ ตามที่เห็นในภาพผู้นำท้องถิ่นกู้ภัยต่างๆ รวมถึงทางด้านของศูนย์ปฏิบัติการของจังหวัดเนี่ย ก็ระดมกำลังลงในการค้นหาแบบปูพรมบริเวณชายหาด แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็มีการเพิ่มความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นด้วย และภารกิจที่เน้นย้ำนะครับ นั่นก็คือว่าถ้าเจอร่างเนี่ยของผู้สูญหายนะครับ ก็จะต้องนำมาขึ้นฝั่ง แล้วก็ส่งต่อไปที่ศูนย์บัญชาการทันทีนั่นเอง เพื่อป้องกันความสับสนนะครับ ส่วนภาพที่เห็นในขณะนี้เป็นปฏิบัติการทางอากาศกันบ้างครับ ซึ่งต้องใช้เฮลิคอปเตอร์นะครับอากาศยานตามภารกิจของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเมื่อไรแต่ว่านี้ก็นำอากาศยานขึ้นบินในการค้นหาผู้สูญหายเช่นกัน เนื่องจากสภาพอากาศเอื้ออำนวยครับ เช่นเดียววันนี้ครับวันนี้ก็ถ้าเราเล่ภาพในขณะนี้ในทะเลคลื่นลมก็ค่อนข้างจะสงบแล้วนะครับ มีแต่กลุ่มเมฆฝนเล็กๆ แต่อากาศฝนไม่น่าจะตกในวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อไรแต่เดียวเนี่ยเราจะเห็นว่ามีอากาศยานก็บินนะครับในการสำรวจยังคงมีการสำรวจทางอากาศอยู่อย่างไม่ขาดสายนะครับท่านผู้ชม ก็มีทางอากาศยานของกรมทรัพยากรทะเลและชายฝั่งรวมถึงของกองทัพเรือและกองทัพอากาศก็ยังคงค้นหาอยู่ในขณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยภารกิจก็ยังคงต่อเนื่อง แล้วก็มีการขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน อันนี้ข้อเป็นพิเศษเลยว่าเป็นหู้เป็นตาถ้าใครมีเรือขนาดเล็กนะครับ ถ้าวันช่วงไอ้คลื่นลมสงบก็ช่วยกันในการค้นหาอย่างเมื่อไรแต่คืนเนี่ยทีมข่าวของเราก็มาปักหลักที่นี่ก็จะเห็นว่าตอนกลางคืนก็ยังมีพี่น้องประชาชนนะใช้ไฟฉายในการเดินค้นหานี่คือพี่น้องชาวชุมพรนะครับ ก็เต็มที่กันจริงๆกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ จากนั้นนะครับในส่วนของท่านนายอำเภอสวีเจ้าของพื้นที่กันบ้างท่านพิสิทธิ์ ฤทธิ์พิชัยสงครามนะครับท่านนายอำเภอสวีเองก็ได้เรียกจุดปฏิบัติการในการค้นหาผู้ประสบภัยเรือหลวงสุโขทัยนะครับที่สละเรือใหญ่เนี่ยก็เพื่อสักซ้อมกันด้วยท่านนายอำเภอก็บอกว่า มีความเข้มข้นในการค้นหามากขึ้นนะครับ แต่ช่วงเช้าก็ได้แต่ว่าและก็รวมถึงเช้าของวันนี้ด้วยบริเวณริมชายฝั่งทั้งหมดของในเขตอำเภอปะทิวนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับเขาบอกว่าเจอในส่วนของวัตถุพยานนะครับที่เราเห็นในภาพมีอะไรบ้างครับ มีถุงบรรจุอุปกรณ์สีส้มขนาดความกว้างเนี่ยประมาณ 60 เซน อุปกรณ์ขอความช่วยเหลือแผ่นกระจกสะท้อนแสงถุงนอนจำนวน1ชุดพบที่ริมฝั่งของทะเลบ้านบ่อคาหมู่3ตำบลด่านสวีครับ ต่อไปนะครับที่เจอเนี่ยที่เราเห็นนะครับก็คือเสื้อชูชีพ สีเถาเขียว ปรากฏข้อความกองทัพเรือจำนวน1ตัว พบที่ริมทะเลฝั่งบ้านบ่อคาเช่นกันนะครับ แล้วก็มีห่วงชูชีพสีแดง ปรากฏข้อความนะครับเรือหลวงสุโขทัยจำนวน1ห่วง พบที่อ่าวบ่อคาแล้วก็เสื้อชูชีพสีส้มนะครับเขียนหมายเลข221จำนวน1ตัว พบที่อ่าวบ่อคา แล้วก็มีตู้เล็กส่งกลมนะครับ ปรากฏข้อความสุโขทัยจำนวน1ตู้บริเวณป่าโกงกลางรอยต่อหมู่3และหมู่4ของตำบลด่านสวีนะครับ อีกชิ้นหนึ่งครับก็เป็นเสื้อชูชีพ เสื้อชูชีพล่มนะครับ สีส้ม ปรากฏหมายเลข 384 หนึ่งตัว พบบริเวณหน้าอ่าวทองโตนด หรือว่าเกาะแมวนะครับนะ อยู่ที่หมู่ 2 ที่ตำบลด่านสวีครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็ได้บันทึกรับมอบสิ่งของเก็บไว้ที่ว่าการอำเภอสวีเป็นเรียบร้อยแล้ว ท่านนายอำเภอก็รับไว้นะครับ พร้อมทั้งแจ้งหนังสือไปยังศูนย์บัญชาการทราบ ผลการดำเนินการของชุดปฏิบัติการในภาคบ่ายนะครับ ก็พบเสื้อชูชีพสีเขียวเทา ประกอบข้อความของกองทัพเรืออีกหนึ่งตัว โดยพบบริเวณฝั่งของอ่าวทองโตนด หมู่ 2 ด่านสวีนั่นเอง ก็มาเก็บรวบรวมไว้ที่ว่าการอำเภอของอำเภอสวีนะครับ แล้วก็จัดทำบันทึกถึงศูนย์บัญชาการทราบแล้วเรียบร้อยนะครับ และเรื่องของการค้นหานะครับ ทางอากาศยานเนี่ยก็ร่วมปฏิบัติการในครั้งนี้ก็ได้บินทำการตรวจหาร่างผู้ประสบภัยห่างจากเกาะไข่นะครับ เมื่อที่บอกกันไว้แล้วเนี่ย ตามที่เราเห็นในแผนที่ในขณะนี้ การค้นหาทางอากาศนี่ก็ยังคงให้ความสำคัญอยู่นะ เพราะว่าหลังจากเจอสัญญาณที่เกาะไข่ แน่นอนครับ เกาะไข่ก็กลายเป็นพื้นที่ที่เรียกว่าต้องสแกนกันเป็นพิเศษครับ เมื่อไรแต่วานี้ทางอากาศยานเนี่ยก็มีการบินพื้นที่โดยรอบนะครับ แล้วก็ไปพบร่างผู้ประสบภัยห่างจากเกาะไข่ไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ 5 ไมล์ทะเล ก็ทำการลำเลียงขึ้นเรือหลวงนเรศวร เพื่อนำส่งนะครับนะ นำส่งศูนย์อำนวยการที่บางสะพาน เพื่อดำเนินการต่อไปนะครับ นี่ก็คือคร่าวๆ สรุปของทั้งวันของเรแต่วาให้เห็นนะครับ ตั้งแต่หัวค่ำเรแต่ซื่อจนถึงเรแต่วาทั้งวัน และเห็นการทำงานของทุกภาคส่วนในจังหวัดชุมพร เหมือนที่ทางด้านของท่านผู้ว่าได้บอกครับว่าวันนี้จังหวัดชุมพรเนี่ยเราก็พร้อมนะครับ โดยเฉพาะเป็นพื้นที่รอยต่อและอยู่ในรัศมีที่เกิดเหตุเรือหลวงล่มนี่แหละครับ ก็ยังคงให้กำลังใจของทุกภาคส่วนที่ทำงานในการค้นหา และก็ให้กำลังใจทางญาติของผู้สูญหายในครั้งนี้นะครับ นี่เป็นภารกิจที่ชาวใต้ของเรานะครับ แหล่งข่าวชาวใต้ของเรา จังหวัดชุมพรเป็นพื้นที่เขตรับผิดชอบของรายการแหลงข่าวชาวใต้ของเรานะครับ เราก็ยังคงจะต้องเกาะติดและให้กำลังใจ จนกว่าจะนำทุกท่านนะครับที่สูญหายได้กลับบ้านนะครับ เป็นภารกิจของเราครับ เพราะฉะนั้นก็เชื่อเหลือเกินว่าวันนี้คนไทยเอง คนใต้เอง เราก็ให้กำลังใจนะครับ ฝากไปยังพี่น้องนะครับ เมื่อไรแต่วานี้ทางด้านของจังหวัดชุมพร โดยท่านสมพร ปัจฉิมเพชร รองผู้ว่า แกก็ฝากย้ำตลอดนะครับว่าพี่น้องชาวจังหวัดชุมพรไม่ว่าอยู่ในพื้นที่อำเภอไหนที่อยู่ริมฝั่งทะเล เจอวัตถุพยาน หรือว่าเจอสิ่งที่ต้องสงสัยนะครับ ให้แจ้งไปยังผู้นำท้องถิ่น ให้แจ้งไปยังศูนย์บัญชาการในพื้นที่ทันที เพื่อได้เข้าพิสูจน์ทราบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ครับยังคงปักหลักกัน ความหวังของเรานั่นก็คือเกาะไข่ที่อยู่ด้านหลัง ห่างจากจุดนี้ไปก็ประมาณสัก 20 ไมล์ทะเล 20 กิโลนะครับ 20 กิโล เพราะฉะนั้นความหวังในเกาะไข่ ความหวังในการที่เราจะเจอผู้สูญหายและก็รอดชีวิต ก็ยังคงต้องมีความหวังอยู่ตลอดครับ และการค้นหาก็อยากจะบอกไปยังพี่น้องท่านผู้ชมนะครับว่า ทีมของเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนยังคงค้นหากันเต็มที่นะครับ ซึ่งแม้ว่าเวลาจะผ่านไปแล้ว 9 วันก็ตามครับ นี่ก็คือบรรยากาศจากอ่าวสะพลี อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพรครับ
อืม
ขอบคุณพี่บ่าวเกลี้ยงค่ะแล้วก็ขอบคุณทีมงานของ
ครับ
NBT สุราษฎร์ธานีไปปักหลักอยู่แค่นั้นกัน
ก็ถ้าเจอผู้สูญหายนี่เราจะรายงานสดให้ท่านผู้ชมได้ทราบทันทีเลยนะครับ
นั่นแหละค่ะ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นกำลังใจให้มากๆสำหรับทีมค้นหาค่ะ แล้วก็เหมือนที่พี่บ่าวเกลี้ยงบอกว่าตอนนี้ชาวบ้านก็ต้องช่วยเป็นหูเป็นตากันเรายังมีความหวังเสมอให้พบเจอผู้รอดชีวิตนั่นเองค่ะ
ครับ ครับข้าวข้องนี่บางทีลอยไปถึงกองงันกอเตาก็มีนะครับ แต่ว่านี่เรือโซน่าของเรือหลวงบางระจันนี่ได้
ค่ะ
ส่งโซน่าลงไปโซน่าไปดูว่าเรือหลวงสุโขทัยที่จมเนี่ย
ค่ะ
ลักษณะพันธุ์พืชปรากฏว่าตั้งตรงเหมือนกับวิ่งอยู่ในน้ำเลยนะครับ
มันก็ไม่มีอะไรเสียหายนะคะอ่ะเป็นกำลังใจให้ทีมค้นหากันค่ะ